ขึ้นมา
นี่เลยมึง นี่เลยฮะ
พ่อจ๋าอย่าตีข้าเลย
ข้าจะตีให้ตายฮะ
โอ๊ย
ฮะ
โอ๊ย
ฮะ
พ่อจ๋าข้าทำผิดอันใดพ่อจึงตีเอาตีเอาเช่นนี้
ถึงเองไม่ผิดอันใดข้าก็จะตีเองให้ตาย
โอ๊ย
มาเนี่ย
โอ๊ย
ช่วยเด็กคนนั้นนี่ตะวันไม่เห็นเหรอโดนพ่อตีใหญ่แล้วอ่ะ
เอ๊ะนี่พวกเองถือกระจาดเอียงไปเอียงมาเช่นนั้นขนมตกหล่นลูกข้าจะไม่ได้ทันได้กิน
พลายงาม ถ้าเองปริปากบอกแม่เอง ว่าข้าตี วันหลัง ข้าจะตีเองให้หนักกว่านี้เข้าใจไหม กอดพ่อไว้กอดข้าสิ โอ้ ลูกโอ้ยไม่น่าสนเลยนะลูกเนาะ ที่หลังอ่ะเวลาเล่นกับเพื่อนกับฝูงอ่ะเช็ดน้ำตาซะ เวลาเล่นกับเพื่อนกับฝูงอ่ะต้องระวังนะลูกนะอย่าเที่ยวไปไล่ชกต่อยกัน มันเจ็บเนื้อเจ็บตัวมันเนี่ยก็เดือดร้อนถึงพ่อถึงแม่ เฮ้ยบ่าวไพ่ไปไหนกันหมดวะ เอาหยูกยามาทายลูกข้าหน่อยสิ อ้าว แม่วันทองของพี่ช้างกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
คุณช้างเหรอ
หมายความว่าพวกเราตกมาอยู่ในยุคขุนช้างขุนแผนนะครับ
ใช่แล้วล่ะ มันก็แสดงว่าเด็กผู้ชายคนนั้นน่ะจะต้องเป็นพลายงามแน่ๆเลย
น่าโดนตีถึงขนาดนั้นน่ะ
ทำไมเหรอคะ
อ้าว ก็พลายงามไม่ใช่ลูกของคุณช้างนะจ๊ะ
ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยอ่ะ
เอาเถอะน่ะเรื่องมันยาวอ่ะไว้ค่อยฟังวันหลังก็แล้วกันนะ
พลายงาม นี่ เอ็งไปโดนอันใดมา
อ๋อ แม่วันทองจ๋าลูกผู้ชายก็อย่างนี้แหละจ้า อาจจะวิ่งไล่ต่อยไล่ตีซุกซนกับเพื่อนๆเดี๋ยวทายาซะหน่อยก็วิ่งได้เหมือนเดิม <laughs> ใช่ไหมลูก
ใช่จ้ะพ่อ
<laughs>
ถ้าอย่างนั้นนะเอ็งไปรีบอาบน้ำอาบท่าปะเดี๋ยวแม่จะไปเอาไพลมาฝนทาให้เองนะ
จ้ะแม่
<laughs> ไปลูกไป <laughs> ยิ่งโตยิ่งน่ารักเนาะ <laughs> ว่าแต่แม่วันทองอ่ะกลับมาเหนื่อยๆคงจะอ่อนเพลียเมื่อยล้าไปเข้าไปในห้องเดี๋ยวข้าจะบีบนวดให้จะได้หายเหนื่อยนะจ๊ะ <laughs> ไปเร็วๆๆๆพาไปเลยจ้ะ
มหัศจรรย์อะไรอย่างนั้นโอ้โหเกิดมาไม่เคย